วันนี้จะคั่วพริกกระเทียมหัวหอม แล้วก็จะทำน้ำพริกปลาป่นค่ะทุกคน มื้อนี้นึกอยากกินพริกปลาป่น ก็เลยสิลองคั่วเบิ่ง ก่อนคั่วเราก็ใส่น้ำมันออเจาะก่อนนะจ๊ะ มันจะได้บ่ไหม้กระทะ กระทะมันจะได้บ่ไหม้ แล้วก็เวลาเราคั่วเสร็จก็สิหอมๆนะจ๊ะ แล้วปลา เนื้อปลาเราก็สิต้มเอานะจ๊ะ มื้อนี้สิใส่ปลานิล เราจะใช้ปลานิลนะคะ หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า tilapia tilapia fish เราก็สิล้างปลาให้มันสะอาดสะอาด แล้วก็สิเอาไปต้ม แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าจักหน่อย แล้วก็จะเอาไปยั่วใส่กันเนาะจ้ะ แซ่บๆ แซ่บๆ แล้วก็นึ่งข้าวก่ำนิ่มๆ แล้วก็ปั้นคำใหญ่ๆ อู้ อร่อย อร่อย เอามะเขือเทศลงไป เอามะเขือเทศลงไป ผัดใส่กันให้มันนิ่มๆนะจ๊ะ ชอบใส่มะเขือเทศหลายๆ มันจะแซ่บ ใส่มะเขือเทศหลายๆ ใส่หัวหอมแดงหลายๆ ใส่กระเทียม อันนี้ก็จะเป็นอาหารอีสานเฮานะจ๊ะ อาหารอีสานชั้นเยี่ยม น้ำพริกปลาป่น เฮาก็สิต้มก็ได้เด้อจ้ะ ต้มพริก ต้มหอม ต้มมะเขือเทศก็ได้ แต่ว่ามันสิบ่ค่อยแซ่บ ว่าบ่จ้ะทุกคน มันสิบ่ค่อยแซ่บคือเฮาทอด เฮาก็ผัด ผัดไปทีละหน่อย ผัดจนให้มันหอมนะจ๊ะ ให้มันหอมแล้วมันก็สิแซ่บ อาหารไทย อาหารอีสานเฮา ถ้าเฮ็ดใจเย็นๆ แล้วมันออกมามันก็สิแซ่บนะจ๊ะ เฮาก็สิผัดไปเรื่อยๆ ผัดไปเย็นๆ แล้วก็เย็นๆ คือน้ำลวกไก่ บัดทีนี้มันก็สิค่อยๆ สุก แล้วก็ค่อยๆ หอมนะจ๊ะ เบิ่งแหน่ อู้ หอมแล้ว เอาไปตำก็คือสิแซ่บเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย นี่นะ หอมฉุย ต่อไปเราก็จะตำพริกนะคะทุกคน ตำพริกกับหัวหอมกระเทียมก่อนนะคะ ให้มันค่อนข้างละเอียดนิดนึงเนาะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยใส่ปลา แล้วก็ใส่มะเขือเทศทีหลังนะคะทุกคน บางคนนี่เรียนทำอาหารแล้วใส่มะเขือเทศพร้อมกัน <laughs> มะเขือเทศนี่มันเป็นน้ำนะคะทุกคน อย่าลืม เราตำแรงไม่ได้นะ เราตำแรงไม่ได้ เราต้องค่อยๆ ตำ เสร็จแล้วก็ใส่เกลือนิดนึงนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดนึง แล้วเราก็ยั่ว ยั่วๆไปเลย ตำจนเขาละเอียดนะคะ ตำจนละเอียดประมาณ 70% เราก็ค่อยจะเอาเนื้อปลาใส่ แล้วก็จะตามด้วย มะเขือเทศนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะไปต้มน้ำปลาร้าให้มันข้นๆ แล้วก็ ขั้นตอนสุดท้าย เราก็จะเอาน้ำต้มน้ำปลาร้ามาคนๆนะคะทุกคน คนทำอาหารก็ชอบนะคะข้าวเหนียวนึ่งข้าวก่ำแล้วก็เอามาคุ้ย โอ้ย เลียมือเลียมือเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข่อยมาอยู่ประเทศอังกฤษข่อยก็กินจังซี่ล่ะเด้อ อีพ่ออีแม่ก็พากินจังซี่ล่ะ ไปไปตำตำตำยั่วยั่ว น้ำพริก น้ำแจ่วปลาสู่กินนะจ้า แซ่บๆ ปรุงรสใส่ผงใส่ น้ำปลาอะไรก็ว่าไป ลาวๆเฮานี่แหละจ้ะ แม่นหยังมันก็สู้ลาวๆเฮาบ่ได้ดอกเนาะ แล้วก็ตัดต้นหอมใส่นำ ต้นหอมเฮาสิเอากรรไกรตัดง่ายดี เพราะว่าเฮาบ่ต้องไปใส่เขียงใส่หยัง ใส่เขียงแล้วเฮาก็ต้องเอามาล้างเขาเนาะ ทำง่ายๆ วิถีชีวิตง่ายๆ ชีวิตประจำวัน ก็คือนี่แหละค่ะ ผักเผือกอะไรแล้วก็เอากรรไกรตัด โอ้ย ง่ายสุดๆ เลยจ้ะ สุคน สุคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บัดทีนี้เฮาก็เอาน้ำปลาร้าคน บัดทีนี้ เอาน้ำปลาร้าคนลงไป ใส่ให้มันเป็นพอเอาเจาะเอาเจาะ โอ้ย เอาข้าวนึ่งข้าวก่ำคุ้ยได้บัดนี้ เพื่อนๆ พี่ๆ เอ้ย มาเด้อ มาเด้อ มาคุ้ยนำกันเด้อบัดทีนี้ แซ่บคัก แซ่บคัก ทำแจ่วปลาสไตล์อีสานนะคะ ถ้าให้มันแซ่บเราก็ต้องคั่วก่อน เราจะเอามาต้มก็ได้ พริกหัวหอม เราต้มใส่กับปลาก็ได้ แต่มันไม่หอมเหมือนกับเราคั่วนะคะทุกคน นี่แหละ พร้อมเสิร์ฟไปเลยค่ะ มาค่ะ เรียบร้อยมากินได้ กินข้าวกับน้ำพริกสิจ๊ะ ถึงได้สะได้สวย แล้วก็มีข้าวเหนียวดำหรือข้าวก่ำนิ่มๆตามเคยค่ะ มาจกเอาเด้อจ้า มาจกเอา มาจกเอาเด้อ แซ่บเวอร์ เรากินน้ำพริกเสร็จก็ตบท้ายด้วยมะม่วง มามาจ้า แซ่บๆนำกัน ซั่วสิกินได้นี่ อุ้ย แซ่บๆ แซ่บขนาด ข้าวก่ำนิ่มๆแล้วมันแซ่บค่ะทุกคน โอ้ย ฮ้อน ลวกลิ้น <laughs> มาเด้อ มาเด้อค่ะ แซ่บคักขนาด อันนี้พริกหวานนะจ๊ะ พริกหวาน อันนี้อร่อย อร่อยมากค่ะ เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอม เจริญอาหาร อันนี้ถั่วอังกฤษนะคะ ถั่วอังกฤษกรอบๆ แซ่บขนาด มานะคะทุกคน มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวกับน้ำพริกสิจ๊ะ อร่อยเวอร์ ตบท้ายด้วยมะม่วงหวานๆค่ะ อันนี้มะม่ว แขกนะคะทุกคน มะม่วงแขกแซ่บแซ่บ บ่แพงนำเด้อจ้ะทุกคน ไม่แพงเลย มะม่วงแขกไม่แพง
ผู้ใดอยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด